สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิสิษฐ์พยากรณ์ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดใน ราศีเมถุนนะครับ เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาดูซิว่าในเดือนนี้นะครับ ดาวที่โคจรไปยังราศีต่างๆนั้นจะ มีผลกระทบ ให้คุณให้โทษต่อชาวลัคนาราศีเมถุนอย่างไรบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงต้นเดือนนั้นต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวท่านเนี่ยไปอยู่ในภพวินาศมันอาจจะเป็นโรคอะไรที่มัน เข้ามาง่ายนะฮะโรคติดเชื้อโรคตามฤดูกาลนะครับ แต่เป็นเองหายเองนะครับ มันจะเข้ามารบกวนความเป็นอยู่ทางด้านภาระสุขภาพท่านสักเล็กน้อยแต่พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วก็จะรู้สึก ดีขึ้นนะครับทุกอย่างก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเดือนนี้ ระมัดระวังเรื่องการเข้าสังคมหรือบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะต้องมีภาระหน้าที่ที่จะต้องออกไปกิจกรรมทำงานทางด้านสังคม อาจจะมีความตึงเครียดนะครับไปอยู่ท่ามกลางคนที่เราไม่ค่อยอยากอยู่คนละอุปนิสัยใจคอหรือ บุคคลที่ ทำให้เราอึดอัดได้ต้องระมัดระวังเรื่องการ พูดจาการสื่อสารนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะ พูดอะไรรุนแรงออกไปเพราะท่านได้รับอิทธิพลจากดาวบาปเคราะห์ด้วยนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้เป็นเรื่องของความระมัดระวังทั้งสิ้นทั้งสุขภาพร่างกายทั้ง การสังคมการติดต่อสื่อสาร รวมถึงการ อาจจะถูกลบหลู่ดูหมิ่นเกียรติยศชื่อเสียงนะครับในเชิงของการซุบซิบนินทาวิพากษ์วิจารณ์หรือการปรากฏตัวของท่านเนี่ย อาจจะเพลี่ยงพล้ำอะไรไปทำให้มีความรู้สึกว่าเครดิตในตัวท่านลดลงแต่พอครึ่งเดือนหลังนั้นนะครับทุกอย่างกลับดีขึ้นดาวประจำตัวท่านก็เดินดีนะครับท่านก็จะมีการตั้งหลักได้นะครับและดาวพระอาทิตย์เข้ามาส่งเสริมทำให้ท่านเนี่ยมีเขาเรียกว่า มีพลังและมีประกายได้รับอิทธิพลค่อนข้างจะเต็มที่นะครับก็ทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับและจาก คือเรียกว่ากู้สถานการณ์ได้นะครับ ทางด้านการเงินการเงินนะครับการเงินถือว่าดีนะครับดาว พระอังคารนะครับจากภพลาภะเข้ามาอยู่ในภพการเงินถึงแม้ได้เป็นตำแหน่งนิจก็ตามทีก็เรียกว่าอาจจะมีรายได้จากกิจกรรมพิเศษนอกเหนือจากรายได้ประจำจากเงินเดือนประจำจากการค้าประจำนะครับและประกอบกับดาวพระศุกร์เนี่ยเข้ามาได้คู่มิตรใหญ่ในตำแหน่งราชาโชคในภพการเงินของท่านนะครับท่านก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินแบบเป็น เรียกว่าสบายๆเข้ามาง่ายๆนะครับหรือเงินในทางลับๆเพราะว่ามันอยู่มันสัมพันธ์จากภพวินาศแปลว่าอาจจะเป็นรายได้ที่ไม่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับหรือรายได้ตกหล่นจากอะไรมานะครับฟุกๆเข้ามาได้นะครับ แต่ดาว การเงินของท่านเนี่ยมันสัมพันธ์อยู่กับ ความเป็นหนี้สินด้วย บางคนทำมาค้าขายก็ค้าขายไป บางคนทำรายได้เพิ่มพิเศษก็ทำไปแต่บางคนเนี่ยที่คิดที่จะกู้หนี้ยืมสินหรือสร้างเครดิตเนี่ยเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะได้นะครับเพราะว่ามันจะมีการเงินที่เข้ามา ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการเงินที่จากการกระทำหรือการกู้หนี้ยืมสินมันก็จะเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะครับ มาดูทางด้าน ความรักนะครับความรักในเดือนนี้ก็ถือว่าดีนะครับท่านที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคู่ของท่านจะให้การส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ เรียกว่าทั้ง มีอะไรเนี่ยก็เกื้อกูลกันหรือ มีอะไรที่จะชี้แนะส่งเสริมกันไม่ว่าจะเป็นการทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีนะครับส่วนคนที่ ยังโสดๆอยู่เนี่ยก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนเชื้อเชิญเรียกว่าการชักนำใครเข้ามาในชีวิตนะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีความสุขอภิรมย์ไปกับความรักได้ในเดือนนี้นะครับเอาละครับชาวลัคนาราศี เมถุนนะครับ ก็จะเป็นสอง part ครึ่งเดือนแรกอาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะครับก็จะมีข้อควรระมัดระวังตาม อิทธิพลของดวงดาวหรือตาม character ของดวงดาวต่างๆนั้นเนี่ยตามที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับตามคำพยากรณ์นั้นแต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยเป็นผลบวกมากนะครับสำหรับท่านท่านก็วางจังหวะของการเดินดาวนะครับที่ทรงอิทธิพลเนี่ยนะครับถ้าส่งผลดีก็รีบดำเนินการงานในส่วนนั้นๆนะครับ ก็เป็นการ แนวทางนะครับเอาการดูดวงถือว่าเป็นแนวทางใครที่จะติดต่อดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เบอร์ที่ปรากฏโชว์อยู่ตามหน้า YouTube นี้แล้วนะครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับขอบคุณมาก ที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ